สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับ วันนี้อยู่ในเกม ExoPrimal Open Beta Test รอบสุดท้ายกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีหุ่นตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก ไม่เรียกว่าหุ่นเดี๋ยวเป็น Exosuit ตัวนี้ผมโคตรชอบเลยคือ Exosuit ซามูไรนั่นเองอ่าเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าโคตรเท่โอเคก่อนอย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์ครับ เป็นใจ gongza เนี่ยผม และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า สาม ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch สอง ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้งสองแบบนะครับ แบบ หนึ่ง คือ ไอ ดี และ Password และแบบที่ สอง แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
War Game.
มาครับผมเข้าเกมมาแล้วครับ
I am the Advanced Artificial Intelligence, Leviathan.
ก็เรียกได้ว่าเป็นหุ่นที่ผมชอบสุดแหละด้วยความที่มันแบบมันเท่เนาะแล้วมันมี ความแบบซามูไรอ่ะอ่าแบบเอเชียใช่
Exofighter growth opportunity.
เอเชียหน่อย
Attacking the head of a Carnotaurus is effective.
อ่าเป็นหุ่นยนต์ ที่เป็นอยู่ในโหมด แท้ง
It will quickly close in on attacking players, so make sure to maintain a safe distance at all times.
ผมก็เรียกหุ่นยนต์บ่อย จังวะ นี่เลย มุ ราซาเมะอันนี้ผมชอบจริง นะครับ อืมเปลี่ยนเลย เล่นระยะใกล้บ้างเอาดาบไปไล่ฟัน มา งัว เท่เกิน งัวมุราซาเมะ เราควรจะเอายิงไกลไปแหละเพราะมันตีระยะใกล้นะฮะก็มี skill คลิกขวานี่คือให้ศัตรูโจมตีมาแล้วก็จะสวนได้ใช่ไหม แล้วก็มีดึงตัวนี่ E ดิเนี่ยถ้าศัตรูตีมาก็จะสวนได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่รับ damage แล้วก็ สามารถสู้ระยะ
I will transfer you to the combat zone.
ใกล้ได้ด้วยนะครับ ไปลุย
Enjoy the war game.
แต่ก็ระยะไกลจะโดนใส่นิดนึงแต่ก็ใช้ได้ใช้ได้ผมชอบ
Interdimensional transport complete.
ตัวละครเราชอบไม่ผิดฮะเล่นได้ หมดอะ
The war game will begin shortly.
มันเท่จริงนะ จริงตัวละครซามูไรเนี่ยเท่จัดเท่จัดผมชอบ
Have a super day.
มากเลย
You will now engage in a dinosaur combat test.
ไปลุย อ่าเรามาฟาดฟันไดโนเสาร์ดีกว่าใช้ดาบซามูไรอันคมกริบของเรา
Exofighters, follow the Watcher. Initiating dinosaur assault mission.
ดาบโคตร ยาว แล้ว
Preparing combat area.
คือพี่ไม่กะไม่เก็บดาบเลยใช่ ไหม
Please wait.
<laughs> ไม่มีฝักไม่มีปลอกเลย
Summoning raptors.
มาแล้ว อืมเออจอจอ เออ เนี่ยต้องกดอะไรวะ E ป่ะ เนี่ยถ้ามันตีปุ๊บใช่ไหมถ้ามันตีถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะสะท้อนนะอ่ะแล้วมัน
Summoning raptors.
<laughs> โผล่มาแล้วดึงเออเฮ้ยเออเออ เออนี่นี่ฮะมีดึงตัวด้วยนะฮะ ชาร์จชาร์จชาร์จ
Summoning raptors.
เออชาร์จแล้วฟัน โอเค อาจจะตีอย่างง่อยๆหน่อยนะแต่ <laughs> ชอบอันนี้ชอบมาฟันอืมอืม มันไม่ตีเราอ่ะ เออฟัน ดึงแล้วลงพื้นโอเค ไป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 
Summoning Raptors.
Summoning Raptor Raptor มาแล้ว Raptor มาแล้ว Raptor มา เออ อย่าแต่ตัวเราใหญ่มากนะ <laughs> เย้มาไม่อย่าละฟันฟันฟันไม่หยุดอืมขอแค่มีคนฮิวขอแค่มีคนฮิว แล้วลงพื้นใส่ ง้ว
Dinosaur Cull.
เท่จัดว่ะ เท่จัดว่ะ
You are completing objectives slower than the enemy team.
เราอย่าง ช้าเลย <laughs> ขึ้นมา
Follow the Watcher.
ขึ้นเออขึ้น ไม่ได้ด้วย
Proceed to next mission. Initiating dinosaur cull mission.
โอเคฮะ เรามา
Preparing combat area.
ตรงไหนต่อตรงนี้เหรอ
Please wait. Summoning raptors.
Raptor มาอีกแล้วมา เออฟันไปฟันไปฟันไปเออ เออแล้วผมทำอะไรผมเนี่ย
Summoning raptors.
นี่คือชาร์จใช่ไหม เออ ฟันครับฟันมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน มารับรับ
Summoning raptors.
รับ จะรับ damage ก็ไม่รับสักที
Summoning pteranodons.
เอาไว้รับพวกตัว damage เอาตัวพวกตัวใหญ่ๆอ่ะจะโอเคอยู่ มันสวนได้ฮะมันสวนได้นี่อืมอืม เออฟันไป แล้วลงอืมลงหน้าหนึ่งทีสวยอยู่สับสับ เออ ลืมไปเลยว่ามีปืนยิง
Summoning Pteranodon.
นี่ไงยิงอะไรผมเนี่ย อ้าวอันหน้าอะไรวะน่ะ โอเค สวย
Dinosaur Cull.
เข้ามาจุดที่สามแล้วเพื่อน
You are completing objectives slower than the enemy team.
<laughs> อ๋อเรา โอ้เราเป็นซามูไร สองคนเลยนี่หว่า เฮ้ยเราเร็ว กว่าวะ
Proceed to next mission.
ไม่เท่ากันดิ
Initiating dinosaur cull mission. Preparing combat.
มันอยู่จุดเดียวกันเลย
Please wait.
มา ขอรถระเบิดไม่ล่ะฟันอืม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  ฟันไปฟันไปฟันไปอืมฟันไป
Summoning raptor.
เน้นความสะใจ ไม่เน้น damage นะฮะ แล้วโดดใส่ฮะเออ ไปไปสับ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  เออ
Summoning raptors.
รับก่อนรับก่อน
Summoning Pachycephalosaurus.
นี่ถ้ารับเราจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่แหละฮะอ่าถ้ารับ damage ได้ก็จะทำให้ศัตรูลอยอันนี้เจ๋งนี่ฮะเออ แล้วก็จะเป็นการ buff ดาบด้วยมันต้องมันต้องพยายามใช้อ่ะรับ damage แล้วก็เพื่อมา buff ดาบฮะเออเออเออ เออ สับไปสับไป สับไปสับไปสับไปอืม แล้วลงอัดหน้าไป โอ๊ยโดด สวยมากครับผม
Dinosaur cull complete.
ไป
You are completing objectives slower than the enemy team.
ลุยต่อลุย ต่อ แม่ชอบท่าวิ่ง เออเล่นเอาความสนุกครับตัวนี้ <laughs> คือมันแต่ว่าผมมันก็มันเท่อะเออแต่ผมว่าอาจจะยังไม่มันไม่ได้ไม่เทพขนาดนั้น
Initiating dinosaur cull mission.
ถ้ายังเข้าถึงศัตรูไม่ได้นะ
Preparing combat area. Please wait.
คือต้องเข้าถึงศัตรูให้ได้ครับถ้าเข้าได้ก็ก็สบายอยู่
Summoning raptors.
ตัวนี่ใหม่แล้วระเบิด เออ เออเออ เออสับหน้าไป
Summoning Raptors.
เออชาร์จชาร์จชาร์จ อ๋อ ชาร์จแล้ว ชาร์จแล้วไม่โดนฝ่ายฟันมาก่อนอันนี้ฟันได้มาฟันฟันก่อน เออ
Summoning Sinosauruses.
อ้าว เออฟันไป ฟันหมดฟันหมดฟันหมด ไอตัวนั่นอยู่ไหนตัวระเบิด ตัวเล็ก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 
Summoning Raptors.
อ่า อยู่ไหนวะข้างบนเหรอลงมาแล้วโอเค โอเค สับลงมาอัดหน้าไป
Summoning gas Summoning Sinosauruses.
ชาร์จก่อน ตีมา ตีไม้ถึง
Summoning Raptors.
ไม่มีใครตีเลย <laughs> มันต้องให้ตีจริงๆอ่ะถ้ามันไม่ตีนะคือแบบ skill มันอาจจะเบาๆเลยอ่ะคือต้องตีให้ได้ครับทำไงก็ได้ให้มันตีอ่ะ อืมพยายาม หาตีนะฮะตัวนี้หาตีนะ เออลงพื้นสับสวย โอเคเคลียร์
Dinosaur Call.
ไปกันต่อ
You are completing objectives slower than the enemy team.
เรียกว่าสองซามูไร ปั๊บปั๊บปั๊บ
Proceed to next mission.
ปั๊บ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 นี่สองซามูไร
Summoning Raptors.
raptor อีกแล้ว มีตัว snipe ด้วยนี่หว่า เออ สับอืม ตีผมที ผมไม่ได้เพิ่ม damage ตัวเอง เอามีสองฟันไงสองฟันสองดาบ
Summoning Raptors.
สองมาซามุเนะ มุรามาสะเอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เรียกทุกชื่อเรียกทุกชื่อ สับยับสับยับ อย่ามาหยางซามูไร เออมา เออฮึ เออ มายัง
Summoning Sniper Neosaurs.
sniper มาแล้ว มาเลย อ้าวกดผิดผมกดที่เป็นทำไมเนี่ย
Summoning Raptor.
<laughs> อันนี้เป็นทำไมเนี่ยอ๋อ วอร์มวอร์มเอองงไหมงงอะไรไปเอ้ยวอร์มวอร์มเดี๋ยวเจอตัวใหญ่แล้วอืม นี่อ่ะ เพิ่ม damage อ่ะนี่อ่ะจะเพิ่ม
Summoning Gas Neosaur.
damage มา เออเออ เออ
Summoning Raptors.
ฟันไป ฟันไป เหลือแต่สองตัวเหรอ เอา damage ได้ไหมอยากรู้ ไม่มีตีเลยเหรอเพื่อน เออ โอ้โหโดน ระเบิดที
Dinosaur Call.
โคตรแรง
You are completing objectives slower than the enemy team.
โอเคเพื่อนฮิว อยู่ อยากรู้ว่าตอนแรกกะว่าเฮ้ยจะรับ damage ได้ไหม
Follow the Watcher.
โอเคไม่ได้ไกลกันมากครับ
Proceed to next mission.
let's go let's go let's go แล้ววิ่งกลับมาที่เดิมด้วย โอเคเพื่อนฮิวเพื่อนฮิวนั่นแหละเพื่อนฮิวเพื่อนฮิว
Summoning a Triceratops.
มาละ ไทเซราท็อป เพื่อเปลี่ยนตัวป่ะ เฮ้ยผมได้ผมได้เลยผมได้อยู่ ขอรับ damage อ่ะโอ้รับ damage ชนมา นั่นแหละอืมนี่แหละฮะเราต้องแบบนี้มา มา สับหน้าไป สับหน้าไป เออสับไปเออ เสียวอยู่เหมือนกันเสียวมาเสียวตกเลยแหละยิงไปหนึ่งที เออ รับ damage อืมอืมเนี่ยแหละฮะมันต้องแบบนี้ตัวมันต้องเล่นอย่างนี้ เคสวยเนี่ยมันต้อง damage เนี่ ย
Dinosaur Cull.
คือต้องพยายามกดรับ damage ให้ได้ ถ้ารับได้ก็ก็สบาย
You are completing objectives faster than the enemy team.
เนี่ย ศัตรูยัง ตีไม่เสร็จเลยแบบเสร็จพอดีเลยวะโอเคเราไปกันต่อ เนี่ยพอใช้ปุ๊บดาบเราจะมีจะมีไฟไงฮะ
Warning, you will now commence the final mission.
คือถ้ามีไฟแล้วเราก็จะโหดอยู่
Brace yourselves for interdimensional travel.
พยายามรับ damage ฮะตัวนี้ อืมบอกตัวเองนะ ครับ <laughs> มา
Prepare for combat. Warning has entered this dimension.
ลุย โอเคอันนี้ ดัน payload อีก
You are at great risk of being attacked.
แล้ว
Stay alert at all times.
move the payload เตรียม ตัว
The final mission will be data key security.
let's go
Proximity to the data key will cause it to advance.
อยู่ซ้าย ไกลปะ ดันก่อนเราดันก่อน
Escort it to the objective.
ยังไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรฮะตอนนี้ดันก่อนดันก่อน
If the data key is destroyed, remain in proximity to repair it.
โอเค จะกด G ปิด เพื่อเรายืนดันเลย เราต้องตี ระยะใกล้สิ
Stay near the data key to escort it and complete the mission.
ครับรออะไรล่ะฮะมา เอออัดพื้น รับรับรับ ตีมา เออสับไปเนี่ยแหละฮะมันต้องอย่างนี้แหละตัวนี้นี่ละอืมอืม พยายามรับ damage ให้ได้ครับหา ตีนนะหาตีนเยอะที่สุดตัวนี้
Summoning gas dinosaurs.
<laughs> คุณหาตีนได้คุณก็มีโอกาสชนะตอนนี้ดันรถกันอยู่
Summoning raptors.
เฮ้ยมันต้องอยู่คนอยู่เยอะกว่าจะไวกว่านี่ใช่ไหม เนี่ยมาฝั่งนู้นไวกว่าเราเห็นปะ เนี่ย ยืนเลยยืนเลย รอดันมารอดันมา
Summoning raptors.
อ่ะสามคนเท่ากัน
The enemy data key has progressed twenty percent.
มาเลยมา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 
Escort progress twenty percent.
ยืนรับ damage ตรงนี้ดีกว่า ใครยิงวะ
I have awarded the enemy team a dominator.
เฮ้ยเพื่อนเรา ได้นี่หรอ
They may invade with a hostile dinosaur.
ผมเอาเองแล้วกันไป เอาเก็บแล้วเหรอ
A dominator has been generated for your team.
เก็บแล้วดิ เก็บแล้วก็ไปเลยครับ มา
Use the dominator to commandeer a dinosaur
แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์
and attack
มาครับคาโน่บังอีกแล้วสุดยอดมุมกล้องเดิมๆ
Dominator activated. Take advantage of this unique asset and defeat the enemy
เพิ่มเติมคือการบังเราจะว้าไปหา ศัตรูครับ ฝากดันด้วยนะครับทุกคน ผมจะไปจัดการพวกมัน มาโหลดโหลด
by dinosaurs.
โหลดแล้วแล้วมาแล้วครับผมแน่แน่มาแล้วจ้า
Summoning sniper Neosaurs.
มาแล้ว
The enemy data key has progressed forty percent.
จ้า เอ อ
Your allies are on the offensive near the enemy team.
เออ เอ อ
Escort progress, forty percent.
ต้องกัด กัดยากอยู่ ultimate ultimate มัน ultimate ใส่เรา มันมันวับวับวะเออได้อยู่เออ เออ เออ ultimate แล้วไม่นอนแล้วล่ะตายแล้วครับ <laughs> ไม่น่าจะรอ ultimate ก่อน ได้เป็นตัวป่ะเมื่อกี้ใช่ใช่เมื่อกี้ตายเป็นตัว <laughs> ตีมสู้แล้วอย่างแหลก <laughs> เออ ไวขึ้นมาหน่อย
Summoning raptors.
ระเบิดระเบิด โอเคคราวนี้เป็นจุดประทะแล้วฮะ ฝั่งนู้นก็มาว่ะฝั่งนู้นก็มาใช่ไหม
Warning. The enemy team has activated the dominant.
มาแล้วมันมาแล้ว มาตัวใหญ่มาละ
Enemy controlled dinosaur incoming.
มาตัวใหญ่มาแล้วครับตัวใหญ่มาแล้วตัวอะไรอ่ะ
Prioritize
กันก่อนกันก่อน ขอแค่รับ damage ได้ผมก็พอใจแล้ว
Escort progress sixty percent.
มาดันมาหน่อยเร็ว
Summoning sniper dinosaurs. The enemy data key has progressed sixty percent.
เออโอ้พวกเราเล่นร้อยนัดหมดเลยเว้ย แล้วไหนไดโนเสาร์เขาอยู่ไหนวะเนี่ยเอาอยู่ฝั่งนู้นเหรอไม่ warp มาเหรอ ฝั่งนู้นมันยิงมา มาแล้วมาแล้วไดโนเสาร์มาแล้วไดโนเสาร์มาแล้ว เพื่อนเรากลางโล่สู้ไง คนเดียวไม่ไหวนะเพื่อน
The enemy team is on the offensive. Fight back.
รับ damage ตีมา เออรับ damage แล้วตีมา เออ recall ได้ไหม จะรอดไหมยืนนิ่งๆให้ยิงอย่างนี้ เออ สับหน้าไป ตายปะตายแล้วโอเค ได้อยู่ได้อยู่ เพื่อตายไหนมันอะ
The enemy data key has progressed eighty percent.
มันดันมันดันเราก็ดันได้ ผมรอผมรอ
Escort progress eighty percent.
มันยิงไม่ทะลุปะ
A well-balanced combat.
อ่าวางวางโล่มาเดมาเดมาเด มันยิงโล่เรา เราก็ยิงโล่มัน เออวาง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 ไม่ติดแล้ว เออฟันไปหนึ่งสวย
Enemy team's victory is near.
โอเคโอเค วางโล่ให้เพื่อน
Demonstrate the necessary skills to avoid defeat.
ชุบเพื่อนก่อน
The enemy data key has progressed ninety percent.
ชุบได้ปะ ชุบได้ชุบได้โอเค ultimate เรามีอ่ะแต่แบบ
Consider directly attacking enemy exofighters.
เข้า ยากอยู่ โอเคโอเค ใครตายวะน่ะ โอเคครับมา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  รับ damage แล้วหน่อย เออเมดเลยไหมล่ะ เออสับไปหนึ่งทีสวยมากสองตัวดิครับมา เออเออ เออเอาแล้วไม่มองกันหน่อยเหรอเพื่อนฮะไม่มองกันหน่อยเหรอครับ ฮะฮะไม่มองกันหน่อยเหรอ ยิงไปดิ โอเค อะไรอะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไรนี่ move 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 move
The data key has been reactivated. Continue your mission. The data key has reached the objective.
อื ม โอ้ หิวจัดนะหิวจัดแล้ว
Preparations progress more
เพื่อนจะไปไล่ฟัน
when friendly exofighters are near the data.
แต่ยิงอยู่ยิงอยู่เราสามสิบเจ็ดแล้วครับ
Continue escorting the data.
น่าจะเกิดทันแต่จะเกิดไกลหรือเปล่าในอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
The data is being attacked by dinosaurs.
และห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเร็วรีบเกิด กด R แล้วฮะ
Data key transfer preparation sixty percent
ultimate มาแรงจริงนี่ยอมรับ ต้องใช้ดีๆแล้วผมกำลังไป
Aerial transfer will be initiated
ผมกำลังไป นี่ก็ไว้สูงผมแล้ว ดึงไป อ๋อมันกระโดดได้สองทีนี่หว่าอีซ่าจำได้ เจ ยิงมาหน่อยเร็ว มันไม่ยิงเลยเหรอ เออ finish ว่ะ
Combat test complete.
เราชนะว่ะทุกคน
You are victorious.
มาดิครับเนี่ย
This team demonstrates tremendous potential.
ไงเจอเมื่อกี้ ultimate คือพลิกพลิกเกมนะฮะ อันนี้ผมทีเดียวสับชึบ
There will be a rest interval until the next combat test.
เรียบร้อย ไง
Take full advantage of this incredible employee benefit.
ซามูไร ยั่งยืนครับผม <laughs> คือแบบไล่สับเลยอย่างเงี้ยเฮ้ย ultimate มันแรงจริง ถ้าใช้ดีนะอย่างเงี้ยเผื่อๆถ้าเกิดยืนกันแบบ เดินตรงๆนะสับทีเดียวห้าคนเลยน่ะ ไม่เป็นไรเราภูมิใจแล้วครับเมื่อกี้สับไปหนึ่งที หน้าสั่นนะผมบอกเลยยืนยืนอยู่โชว์ หน้าหายครับผม
The best exofighters in this wargame.
แต่มันดูมันดูไอ้นี่ไม่ได้นะแคปไม่ได้นะดูแบบสกอร์ไม่ได้ แต่เมื่อไรสนุกครับตัวนี้บอกเลยเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าเท่แล้วก็มันมากคือ ultimate ค่อนข้างพลิกเกมมาก แม้ว่าจะฟันง่อยๆไปหน่อยแต่ก็นั่นแหละแต่บอกตัวนี้มันต้องมันเป็นตัวที่ต้องแบบทำรับ damage ให้ได้รับ damage ได้เพื่อเพิ่ม boost damage ตัวเองนะครับดังนั้นก็ต้องยืนรับ damage ในระดับหนึ่งถ้ารับได้แล้วรู้จังหวะการปล่อย damage ของศัตรูแล้วรับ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 มา คุณก็จะทำ damage ได้มากขึ้นแน่นอนนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมชอบนะโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ